สวัสดีค่ะเด็กๆค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะครูฝนก็จะมาสอนในรายวิชาการงานอาชีพ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งซึ่งเนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้นะคะก็จะเป็นเนื้อหาบทเรียนเกี่ยวกับเรื่องการซ่อมแซมเสื้อผ้าอย่างง่าย เด็กๆพร้อมที่จะเข้าสู่เนื้อหาบทเรียนกันแล้วหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาบทเรียนเกี่ยวกับเรื่องการซ่อมแซมเสื้อผ้าอย่างง่ายกันเลยดีกว่าค่ะ การซ่อมเสื้อผ้าอย่างง่ายนะคะ เสื้อผ้าเนี่ยที่สวมใส่เป็นประจำนะคะ อาจมีการชำรุดได้อาทิเช่นนะคะ กระดุมหลุด ตะขอหลุด หรือผ้าขาดเป็นรูเล็กๆนะคะ ถ้าเสื้อผ้าของเราเนี่ยชำรุดเพียงเล็กน้อย ก็ไม่ควรทิ้งนะคะ ควรนำมาทำอะไรคะเด็กๆคะ อ่าควรนำมาซ่อมแซมทันทีนะคะ เพื่อให้ใช้งานได้อีก และช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายของครอบครัวนะคะ ในการซื้อเสื้อผ้าใหม่ ซึ่งการซ่อมแซมเสื้อผ้านะคะ ถือว่าเป็นวิธีการที่ทำให้เสื้อผ้าที่ชำรุดเนี่ยกลับมาใช้ได้ ซึ่งทำได้หลายวิธีนะคะ ตามลักษณะการชำรุดดังตัวอย่างเช่นนะคะ ลักษณะการชำรุดนะคะหนึ่งเลยก็คือด้ายขาดหรือหลุดนะคะ สิ่งที่เราควรซ่อมแซมนะคะ นั่นก็คือ ใช้เข็มกับด้ายนะคะ ผลที่ได้นะคะ นั่นก็คือตะเข็บเย็บติดกันเรียบร้อยนะคะ ถ้ากระดุมหลุดเนี่ยก็ใช้เข็มกับด้ายเช่นกันนะคะ ผลที่ได้ก็คือกระดุมติดกับผ้าเรียบร้อย นี่คือลักษณะของการซ่อมแซมนะคะ แล้วก็วิธีการซ่อมแซมรวมไปถึงผลที่ได้ เดี๋ยวในชั่วโมงเรียนนะคะ ครูฝนจะมาอธิบายให้กับเด็กๆอีกหนึ่งครั้งนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการซ่อมแซมเสื้อผ้า ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ซ่อมแซมเสื้อผ้ากันบ้างนะคะเด็กๆค่ะ หนึ่งนะคะ นั่นก็คือเข็มนั่นเองค่ะ เข็มนะคะก็ใช้สำหรับเย็บผ้าทำจากโลหะปลายแหลมนะคะ มีรูเล็กๆนะคะ ที่ก้นเข็มไว้สำหรับร้อยด้าย เวลาใช้นะคะเราก็ต้องควรระมัดระวังนะคะ เพื่อไม่ให้ปลายเข็มเนี่ยแทงนิ้วนะคะ หรือส่วนต่างๆของร่างกาย และเมื่อใช้เสร็จแล้วนะคะ ก็ควรปักเข็มไว้บนหมอน หรือเก็บไว้ในกล่องที่มีฝาปิดให้มิดชิดนะคะ และนี่ก็คือรูปภาพตัวอย่างนะคะ เข็มค่ะ สองนะคะ ด้ายเย็บผ้า ด้ายเย็บผ้านะคะ ก็ใช้สำหรับทำอะไรคะเด็กๆคะ อ่ายึดผ้าให้ติดกันนะคะ มีหลายสีเลย ซึ่งควรเลือกใช้ได้นะคะ ที่มีสีใกล้เคียงกับสีของเสื้อผ้าที่เราจะซ่อมแซม เพื่อความกลมกลืนสวยงาม และเมื่อใช้เสร็จแล้วนะคะ ให้ม้วนเก็บด้ายโดยพันเข้ากับหลอดด้ายนะคะ เพื่อป้องกันเส้นด้ายพันกัน จากนั้นก็เก็บใส่กล่องให้เรียบร้อยค่ะ ดังรูปภาพตัวอย่างที่อยู่บนหน้าจอนี้เลยนะคะ สามนะคะกรรไกรกรรไกรนะคะก็ใช้สำหรับตัดผ้าและด้ายนะคะกรรไกรเนี่ยมีหลายขนาดเราก็ควรเลือกใช้ขนาดที่จับกระชับมือนะคะเมื่อใช้เสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เช็ดทำความสะอาดจากนั้นเก็บไว้ในซองหรือกล่องเครื่องมือทุกครั้งนะคะและนี่ก็คือรูปภาพตัวอย่างนะคะกรรไกรค่ะเด็กๆคะ เอาละค่ะเดี๋ยวเราไปดูประโยชน์กันบ้างนะคะนี่คือแผนผังนะคะประโยชน์เกี่ยวกับการซ่อมแซมเสื้อผ้านะคะหนึ่งนั่นก็คือเสื้อผ้าที่ชำรุดเนี่ยก็นำกลับมาใช้ได้อีกครั้ง สองนะคะประหยัดค่าใช้จ่ายในการจ้างช่างมาซ่อมแซม แล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายในการซื้อเสื้อผ้าใหม่ สามนะคะเกิดความภาคภูมิใจที่สามารถซ่อมแซมเสื้อผ้าได้ด้วยตนเอง และสี่นะคะเป็นการใช้เวลาว่างเนี่ยให้เกิดประโยชน์นี่คือประโยชน์ที่ได้รับนะคะจากการซ่อมแซมเสื้อผ้านะคะด้วยตัวของเราเองค่ะ เอาละค่ะเด็กๆคะก่อนจะจากกันไปนะคะครูฝนก็ไม่มีอะไรมากก็อยากจะให้เด็กๆได้กลับไปทบทวนเนื้อหาบทเรียนที่เราได้เรียนกันมาในคลิปวิดีโอนี้นะคะสำหรับคลิปวิดีโอหน้าเราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรนั้นนะคะโปรดติดตามวันนี้ครูฝนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ใน คลิปวิดีโอหน้าค่ะเด็กๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย